สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เกตเวย์บางซื่อนะฮะจะมาทานบุฟเฟ่ต์นะครับธีมเมนูในวันนี้จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน WASHI นะครับผม ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีหลายสาขาอยู่เหมือนกันโดยช่วงนี้นะครับจะมีโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์นะครับมาสองท่านจ่ายหนึ่งท่านนะครับผมอ่าแล้วก็จะกินเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นละกันวันนี้นะฮะสำหรับใครที่จะเดินทางมาสาขาที่ผมมาทานนะครับก็มาออก เอ็ม อาร์ ที สถานีบางโพนะครับเดินสกายวอล์กมาก็จะถึงเลยนะฮะเกตเวย์บางซื่อร้านจะอยู่ตรงชั้นสามนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแพ็กเกจแล้วก็เมนูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นชาบูปิ้งย่าง special บุฟเฟ่นะครับแต่รู้สึกว่าเราจะไม่ได้กินแพ็กเกจนี้หรือเปล่า เพราะที่เราดูมาเนี่ยจะเป็นอันนี้ฮะ นี่น่าจะเป็นกลุ่มพวก silver อะไรเนี่ยนะ แล้วก็โปรโมชั่นมาสองจ่ายหนึ่งก็แน่นอนครับว่ามาท่านเดียวจะไม่ได้ราคาโปรนะ แล้วก็สามารถใช้คนละครึ่งได้นะครับร้านนี้สาขาเยอะอยู่สาขาเยอะอยู่นะก็กำลังเป็นที่รู้จักเลยร้านนี้เนี่ยนะครับสังเกตป้ายหน้าร้านด้วยมาสองจ่ายหนึ่งคนละครึ่งพัดอ่ะเดี๋ยวดูใบเสร็จอีกทีว่าสรุปแล้วโดนเท่าไหร่เปิดบริการทุกวัน สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดสามทุ่มนะครับครัวปิดสองทุ่มครึ่ง นี่นี่นี่
มาสองจ่ายหนึ่งจะเริ่มตั้งแต่ชุด silver นะคะ silver
Silver
ใช่จะเป็นลดจากค่าหัวราคาเต็มค่าหัวมันจะอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่วันนี้สองคนอยู่ที่เจ็ดร้อย
มันมันประมาณเท่าไหร่นะ อ่าห้าเก้าเก้า
เจ็ดร้อยเก้าสิบหกบาท
ถ้าใช้โปรสองจ่ายหนึ่งก็จะตกท่านละ
ท่านละสามร้อยเก้าสิบแปดบาท
สามร้อยเก้าสิบแปด
ตัวนี้มีสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ใช้ใช้ร่วมได้ด้วย
ใช้คนละครึ่งได้ด้วย ครับเอานั่นแหละฮะ silver
silver นะคะ
ครับ
ลูกค้าเป็นปิ้งย่างหรือชาบูเลยคะ ถ้าเป็นปิ้งย่างก็จะเป็นกระทะห่อฟอยล์แล้วก็ on top ด้วยเนย ถ้าเป็นชาบูจะเลือกได้เป็นน้ำซุปไก่
เอาอะไร
ถ้าเพิ่มน้ำซุปห้าสิบบาทเลือกได้สองอย่าง
อันนี้เลย
เท่ากันใช่ไหม
เดี๋ยวนะคือเลือกอันใดอันหนึ่งเนาะปิ้งย่าง
ต้องเลือกอันใดหนึ่ง
ใช่ค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็เอาเป็นปิ้งย่างก็ได้
ปิ้งย่างนะคะ
ครับ อ่าเดี๋ยวดูตอนอาหารมาเสิร์ฟนะครับ อ่านี่นะครับผม น้ำจิ้มยากินิกุนะฮะ
ขออนุญาตนะคะ
มาเลยครับโอ้
เป็นเนยเหรอ
ก็ดีนะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเป็น
ขออนุญาตเสียบปลั๊ก
นึกว่าจะเป็นตะแกรงตอนแรกไอตัวคูปองนี้ใช้ได้ใช่ไหมที่ทำตามกติกาอะไรนั่นนะ
อ๋อ ได้รับแซลมอนฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ลูกค้ากดแชร์ในเพจอะค่ะ เพจร้านนะคะ
แชร์แล้วแชร์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
กดเข้าใช้คูปองได้เลยนะคะ
โอเค อ่ะผมกดใช้เลยนะทางนั้น
ค่ะ กดใช้ได้เลย
โอเค
แต่งซะสวยเชียว
มาเป็นใบไม้เลย <laughs> วาซาบิอันนั้นโชยุใช่ไหม ไหนขอดูยี่ห้อนะฮะยามาสะซอยซอสจัดไปไหนขอดูเมนูหน่อย ส่งครัวแล้วส่งครัวแล้ว
ซูชิมี
มี
ซาชิมิมันมันต้องสูงต้องเหนือกว่านั้นนะถึงจะมี
อ๋อมันต้องแพ็คสูงกว่านั้น ไหนขอดูสั่งอาหารหน่อย อ่าซูชิโรอื่นๆอาหารปิ้งย่าง ถ้าผมจะดูเพิ่มแต่ผมกดสั่งก็ได้
ที่น่าจะแบ่งพอกันได้อยู่
เออเออ
มันมีซอสไม่เหมือนกันปะบิบิมบับ
เออ
ซอสเทอริยากิยังไม่กับยังไม่สั่งสั่งแต่ซอสมิโซะมาก่อนเพราะว่าอันนี้ก็เยอะแล้วเนี่ยเห็นปะ
เทอริ มิโซะ อืม
เลยสั่งเอามาเฉพาะซอสมิโซะก่อน จะเอาเพิ่มไหมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
ไปเอาน้ำดีกว่าไป
ไอศครีมฟรีจ้า ของแมกโนเลียด้วยองุ่นไซมัสคัตน้ำผึ้งมะนาวชาเขียวไหมล่ะ อันนี้รู้สึกว่าตัวเลือกไม่เยอะนะเป๊ปซี่นะถ้าเป็นที่อื่นอาจจะ
แค่น้ำดำกับน้ำแดง
หลากหลายเออดำกับแดงชิมดูเป็นยังไง โอเค เป็นชาเขียวแบบ original นะใส่น้ำตาลหน่อยนึงจันแตรน ห้าชิ้นใช่ไหม
เอาให้แค่นี้
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอชิมซาชิมิก่อนเลย ของฟรีจากทางร้านแชร์หน้าเพจกดไลค์แท็กเพื่อนผมทำหมดแล้วหนึ่งสิทธิ์เนี่ยสำหรับสองคนก็คือหนึ่งจานเนี่ยต้องมาสองคนถึงได้กินครับผม โอเค เอาไว้วางถาดใช่ไหมอ่าก็พวกที่ยังไม่ได้เอาลงอ่ะพี่วางตรงนี้ก็ได้มาครับเพิ่มโอ้ยไม่ได้กินนานนะแซลมอนต้องจิ้มกับอะไร
ยิ่งกว่าโซยุ
โชยุดีกว่า ก็มีซีฟู้ดให้ด้วย แจ๋วเลย ชิ้นใหญ่อยู่นะ อร่อยฮะหวานหวานโหโชยุยี่ห้อนี้ดีจังเอาลงเลยครับแนะนำด้วยครับมันคือเมนูอะไร
เนื้อสันคอเนื้อใบแล้วก็ใบพายเนื้อสันนอก
เนื้อสันคอ ซอสดำๆในซอสเลย
อันนี้น่าจะเป็นซอสเทอริ
เทอริ เทอริหิวมาก เย็นๆเลย แต่กระทะฟลอยแบบนี้ก็ก็ดีเป็นสันๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็ทำให้คีบง่ายย่างง่าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอซอสแบบนี้แหละกลิ่นแบบนี้แหละที่พวกร้านที่นิปปอนฮากุเขาทำกันอ่ะแบบนี้อร่อยแน่เดี๋ยวลองมั้งลองดูก่อนนะ
อร่อยอร่อย บุฟเฟ่จำกัดเวลาสองชั่วโมงนะฮะแล้วก็ร้านปิดสามทุ่มอย่างที่บอกสั่งได้ถึงสองทุ่มครึ่งแต่เราหมดเวลาก่อน นิดนึงนิดนึง เอ้ยสาหร่ายนี่สั่งเอาใช่ปะ
เขาแถมมาเองที่สั่ง
ขอแผ่นหนึ่งขอแผ่นหนึ่ง
อร่อย
โนริจ้า
โนริยามิยามิ
เอ้ยสุกเร็วดิ
แล้วแต่สุด
โคตรหอมอ่ะ
แต่แต่กลิ่นกลิ่นแม่งโชยมาแต่ตั้งแต่หน้าร้านแล้ว
ผมดูราคาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะมี service charge กับภาษีด้วยน้ำต่างหากนะฮะน้ำคนละสามสิบเก้าต่างหากเจ็ดร้อยเก้าสิบหกอ่ะตกท่านละสี่ร้อยอันนี้ยังไม่รวมสิทธิ์คนละครึ่งแต่บางคนอาจจะใช้หมดแล้วก็ได้แต่แค่บอกว่าเออใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็มาใช้ได้ มันคือเนื้อใช่ไหมฮะ
เนื้อจ้ะ
เนื้อนะกินแบบ
กินก่อน
นุ่มๆหน่อยก็ดีเนี่ยเนี่ยเอาขึ้นเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้
เออชิมเลยก็ได้เออ
เดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไป
เฮ้ยมันคือ
มันจะมีใบพายด้วย
เนี่ยแหละใบไผ่
มีโหนกด้วย
มีเส้นอย่างเงี้ย เทียบกับร้านย่างเนยสู้ได้ไหมครับ
ปิ้งติดมันติดมันเฮ้ยไม่ได้มันคนละ feel มันคนละ
คนละ feel
feel กันอะเอาไปเทียบกันไม่ได้หรอกใช้เตาคนละรูปแบบกันด้วย
เตาคนละแบบ
อันนี้ก็เป็นเตาที่แปลกมากเหมือนกันเนี่ยอันนี้ยกให้หมดเลย
โอเค เดี๋ยวโซยให้
เดี๋ยวนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองลงพวกหมูบ้าง
เนื้อโคตรนุ่มอ่ะแล้วซอสเขากลมกล่อมดีเติมงาขาวงาดำด้วยนะทำให้มันหอมขึ้นมาต้องเลือกเอานะว่าจะกินแบบชาบูหรือปิ้งย่าง ก็มีพริกกับกระเทียมนะฮะเติมแล้ว โอ้โหอันนี้หัวไชเท้าเหรอ
เอาแล้วแต่อยากกินปะล่ะ
กินโอ้โหสไลด์มาซะยาวเลยนะ โล ใช่ไหม
จ้ะ
จัดไปนี่คนละคำพอดี อ๋อมันมีเนื้อหนอกด้วย
อืมอืม
โอ้โหกินกับเนยนี่แบบโคตรอร่อย อู้ อันนี้ใบพาย
เอาเลยเอาเลย
ซอสมิโซะใช่ไหมครับ
เปลี่ยนได้นะครับ
แล้วเนยต้องขอได้เลยหรือว่า ครับเอามาหน่อยเอาเอาเนยมาหน่อยเปลี่ยนกระทะด้วยขอบคุณครับ เกียมเกียม
แต่แต่บางทีเขาก็เปิด เอ เค บี นะ ร้านเนี้ย แต่วันนั้นคือรู้ใจนะเนี่ยเปิดเนี่ย จ๋า
เออเอามาแล้ว
เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว
โอเค
ปกติเปลี่ยนฟอยล์ค่ะ
ที่เราส่งมาพี่อยากกินนะเว้ย
อืมผมว่าหมูมันก็หมูมันเคี้ยวง่ายกว่าเนื้อ
เหรออันเนี้ยเหรอ
อืม
อันนี้วัตถุดิบดี
มันเยอะกว่าแล้วเนื้อมันจะนุ่มกว่าเนื้อแต่เนื้อก็นุ่ม
อืมใช้ได้อยู่เมื่อกี้ลองดูแล้ว
เดี๋ยวข้าพเจ้ารับผิดชอบเองชิ้นนี้
เขาเลย
เออ
พอพูดเสร็จนี้ปีนปีนตึกหนีไปเรียบร้อยแล้ว
นี่คือไข่หวานใช่ไหม
ใช่
โอ้ว้าวไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> มันไม่อยู่เป็นชิ้นเดียวกันให้ผมแล้วงั้นก็กินไปเลย มันก็มีความเข้มข้นนะไอซอสมาอยู่อะ ซูชิหน้า
เบคอน
เบคอน
เบคอนชีส
เอาซิถ้าไม่อิ่มก็เอาซิ ว้าว
แป๊บนึง จะได้แบบไม่ต้องคอยเปิดไอ้นี่
มูตะ
เออ ไอ้ที่ตินกินเข้าไปนะของพี่กินเป็นเบคอนไปลงหมูไข่แล้ว
อืม อืม
ร้อนแล้วเนี่ย เอานะ จะดีเปล่าวะเนี่ย
ประมาณว่าไข่จะไหม้หรือเปล่าล่ะ ที่เหลือเยอะก็ลงเลย
ก่อนนิดนึง
เอ้ยสุกดีสุกดี
เนี่ยมีไข่ช่วยเสริมเนี่ยอันนี้พอได้แต่บางชิ้นที่ดูก็รู้ว่ายังไม่สุก
ถ้าผมกินซูชิรอได้ปะ
เอาดิ
มาครับผมทานข้าวกันครับ โอ้โห อือหือ
ถ้าอยากกินในแบบซุสุกี้โบราณเอ้ยเอ้ยไหวไหมเนี่ย
ชอบบีบมายองเนสข้างบน
อะไรอ่ะ ใช่
ฉ่ำมาก
เนี่ยปูปะจนได้
<laughs> น้ำมันกระเด็นอีกแล้ว
แม่งปูปะอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
ก็ต้องลดอุณหภูมิหน่อยอ่ะเดี๋ยวเอาหมูลงต่อเลยส่วนอะไรนะ
โอ้ยสัน
สันสันอะไรสันนอก
สันนอก
มันก็จะเนื้อหนาหน่อยเวลาเคี้ยวมันจะไม่นุ่มเท่าสันคอหรือสันใน
กินโอ้ย โอ้สันขวานเอ้ย
สันขวาน
แบบอันนี้อุทานอันนี้คำอุทานนะไม่ใช่ส่วนใด
เนื้อส่วนไหนฮะสันขวานมีลูกชิ้นปลาหมึกบ้างด้วยนะ
หึเออ
กินยังไงเอาไปย่างเหรอเนี่ยคุณผู้ชมข้างล่าง จะกินยังไงเรากินแบบปิ้งย่างเอาลงไปย่างเลย หมูก็หมักดีนะ นุ่มๆเด้งๆกันเลยทีเดียวนะ
ไอเนื้อเนี่ยดีเนื้อทั้งสี่อะดีหมด
อย่าย่างเขานานๆหน่อยเดี๋ยวไม่สุกนี่ฮะ <laughs> คลาคากัน อันนี้ยังเหลือแล้วเนี่ย
เอาโลอีกรอบหนึ่ง
โปรมันมีถึงสิ้นเดือนหน้านะครับผมสามสิบเอ็ดธันวา มีสิบสองสาขาตอนนี้เดี๋ยวผมขอลองซีฟู้ดหน่อยยังไม่ได้ลองเลย พริกเขียวมาอีกแล้วนะ
เอาน้ำเพิ่มดีกว่า
วานครับวานเอาน้ำเดิมมาเลยชาเขียวอะ โอ้ สุกเร็วนะฮะต้องลดอุณหภูมิเขาบ้างเอออันไหนพี่กินไปแล้ว
อ๋อให้หมดเลย
เลอของผมหมดเลยแล้วเนี่ย
เออ
เอาเร็วอันนี้ซาบะป่ะฮะ
ตะบะครับ
จิ้มโชยุหน่อยเนาะ
อืม
น่าจะเข้ากัน
อืม ที่ว่าไม่รู้นะแต่ที่กินมาซูชิบางชนิดกินกับเทอริยากิเราอร่อยหรือซอสปลาไหลอะซอสหวานปลาไหลอะ
อืมโอเคไม่คาวมากเราก็กินข้าวแค่พอประมาณนะฮะทุกคนวันนี้เราที่ประเมินลูกค้าเนี่ยเยอะไหม
เรื่อยๆหลงๆแต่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 ก็คนก็เกือบเยอะอยู่นะช่วงเย็นๆเนี่ย
เรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกันปะเนี่ย เหมือนกันเลยอะ แต่โรยต้นหอมอะไรไปด้วย อันนี้คือสามชั้นป่ะฮะ เหลือๆก็ลงเลยสามชั้นมิโซะ อืม เนื้อมาแล้วครับผม หมูเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้เนื้อเนื้อ
ราดเทริยากิ โอ้มาแบบ แช่เย็นมาเลยนะ เอ้ย โอ้โห อุ้ย มาอีกแล้วไข่หวานเปล่าๆแบบไม่มีข้าว
ไข่ไข่หวานแบบไม่มีข้าว
อ่ะผมเอาไปย่างเลยนะอันเนี้ยกุ้งกับปลาใช่ไหม
อืม
อ่า มันเย็นมากเลยลองอุ่นเขาหน่อยอ่าอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเคลียร์ให้มันคืออะไรอ่ะไข่ดำ
เฮ้ย
เนี่ยไข่ดำทุกคน
อันนี้เบคอนหรือหมูสับนะเบคอนแบบ
เบดิเบคอน
เบคอนโล
ไข่กุ้งย้อมสี
อย่าพึ่ง
หรือไข่ปลาคาเวียร์จริงๆอ่าไม่รู้เข้าปากไปแล้ว
เขาไม่ได้บอกทีเดียว มันไม่ยอมบอกว่าเป็นไข่ว่าไอ้ไข่ดำนี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
ไข่กุ้งอ่ะ <laughs> อยากได้เนยเพิ่มอ่ะ
ก่อนอยากเรียกมาอยู่สักที
ก็คือได้ยินกันทั้งร้าน <laughs> ไม่ ไม่สนใจ
ทำไม ทำไม
โปรดเลี้ยวมองมาที่ฉัน ใช่ซีแล้วมันก็ปลายแถวเนาะ
นี่เรา อุ๊ยเรียกแถวของเรา
คนปลายแถวเนาะ
เราอยู่สุดขอบ
เออ
สุดเราเป็นคนชายขอบ
คนชายขอบก็อย่างเงี้ยแหละ
ดีกว่า
คือพนักงานอยู่ในครัวทุกคนเลยตอนนี้เฮ้ยเนี่ยลูกค้าเริ่มเยอะ
อันนั้นน่ะเลอค่ะ
เริ่มเยอะเริ่มเยอะลูกค้า
อย่างเงี้ย
เอาเนยครับเนย ครับผม
แบ่งกันปลา
อือหือ
โอ้
อือหือ
อันนี้แบ่งกัน อันนี้มาแบ่งกันคนละ คนละอย่างอย่างโรเนี่ยสั่งหนึ่งครั้งจะได้สองคำ
เออ
ยัง
ครับผม
ไม่ได้กินยังยังไม่ได้กินเลย มามาแล้วเนย
อาลงแล้วนะจ๊ะบัก พอแล้วนะไม่เขียนเพิ่มแล้วนะพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วสันนอกสันคออยู่สันคออยู่นี่
สันนอกอีกแล้วเหรอ อ๋อ
นี่ดูสีสีมันอ่อนกว่าเห็นปะ สันคอจะสีอย่างนี้
สันนอกเทริยากิ
สันนอกสันในเดี๋ยวเจอสันสันอะไรครับอะไร
อยากกินเนื้อสันขวาน
อุ้ย
อ่าเดี๋ยวผมเอาลูกชิ้นแซลมอนไม่ใช่ร้านเอ็มนะไม่ใช่ร้านเอ็ม
เขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์เขาไว้ทำไมไม่ใช่หรอเพียงแต่แค่แบบคือเขาผลิตของเขาเองได้ไง
เออพี่เอาสองเลย
ใช่
นี่นะฮะกุ้งนะฮะ
เออลูกชิ้นปลาเนี่ยเอามาแบ่งกันคนละสองได้อยู่
ใช่ไง
แบ่งแบ่ง
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วมันไหม้แล้ว
ส่วนในลูกชิ้นปลาจริงๆเลยเนี่ยยกให้เลย
กินไปแล้วกับกุ้ง
อยู่แล้วใช้ได้อยู่
อ่าจิ้มซีฟู้ด
เพิ่งนึกได้เมื่อกี้
มา สามชั้น โอ้โห ละมุนลิ้นมากย่างเกรียมๆนี่ยิ่งดีเอาแล้วเรามาจัดเขาหน่อยนะลูกชิ้นปลาอันนี้นะนี่มาย่างรอเลยนี่
ลง
อันนี้เป็นอีกซอสหนึ่งที่เรายังไม่ได้กินเอาไว้ฝั่งผมก็ได้
อิ่มไม่ไหวก็เพน
ก็ดูกินง่ายดีนะ อืม เนื้อมันจะหวานๆพี่เอาอะไรเอาสีไหน
แดงกับส้มเหรอ
เอาแดงหรือเอาส้ม
เอาพี่เราเลือกแล้วกันพี่ไม่ซีเรียสอันนี้
เอาแดงแล้วกันไข่น้อยกว่า
อุ้ย
ต่างกันตรงไหนไม่รู้ หนึ่งสองสาม ก็ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้จิ้มอะไรก็ดี ขอลองหน่อยนะ
อืม
เยอะเกิน เยอะไปหรือเปล่า อ่ะนะครับ โอ้เนียนๆเลยมันจะเป็นซอสมาโยข้างบนแล้วก็มีไข่ข้างบนสีดำๆก็เลยเรียกไข่ดำ ตัวเนื้อหมูข้างบนอะเนาะก็มีความมันๆดิมันน่าจะไม่ซอสมากกว่าไอซอสพวกนี้เวลาไปย่างนานๆมันจะดำเร็วเอาเปล่า
เออ
เอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยวเราสรุปค่าใช้จ่ายให้ดูนะครับ ว่าโดนมาเท่าไหร่นะครับอ๋ออันนี้คือคือโลนะเมื่อกี้ซูชิ
อืม
อ่ะคนละชิ้นไป นี่ฮะมันจะต่างกันเล็กน้อย วิธีการปั้นข้าวตรงกลางเป็นปวด
มีปูอัดไข่ไข่หวาน
กัดโดนแตงเลยเมื่อกี้ คือรอบตรงที่ซอสหมักเขามันหลากหลายต่างกันตรงซอส อ่าเดี๋ยวให้ดูว่าเหลืออะไรบ้างอันนี้ถ้วยเปล่า คือไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้ย่างอะไรเพิ่มแล้ว โอเคขออนุญาตทานต่อนะครับแล้วเดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายกัน ชิ้นสุดท้าย อืม เขาใหญ่จริงๆนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบูตะป่ะฮะ เนาะต้องเรียกว่าบูตะ ภาษาญี่ปุ่น คือข้างล่างมันจะเป็นโรแหละทุกคน เราอย่าไปแงะเขาเลยเรากินไปเลยดีกว่า แน่นมาก ตัวซอสดีครับกลมกล่อมก่อนจากกันในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีรสอะไรบ้างนะครับ โอ้โหเพียบ มะนาวครับ อืม เปรี้ยวจริงไม่ติงนัง ช็อกโกแลตนะครับ หวานแบบเด็กๆเข้มๆดีแล้วก็จะมีคุกกี้แอนด์ครีม เย็นมือ ได้รสคุกกี้ชัดเจนมากมีความกรุบๆจากอะไรช็อกโก้ สีดำๆแล้วก็มีสตรอเบอรี่ครับผม หวานๆกินง่าย ออกหวานเลยไม่เปรี้ยวสุดท้ายคือชาเขียว เนี่ยฮะข้างล่าง ไม่ใช่เขียวนี่นะเขียวนี่คือเขียวมะนาวนี่ มัทฉะอยู่ข้างล่างครับ แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเข้มข้นดีฮะ อย่าลืมจัดตอนทานเสร็จ เราก็จะจ่ายเงินตรงเวลา ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับบุฟเฟ่ร้านวาชิอ่ะเดี๋ยวบอกค่าใช้จ่ายก่อนนะครับเราสั่งเป็นแพ็กเกจ silver นะฮะราคาเดิมเนี่ยมันจะห้าเก้าเก้าบวกบวกเป็นโปรมาสองจ่ายหนึ่งก็เลยจะเหลือสองเก้าเก้าบวกบวกราคาที่บวกแล้วทั้ง service charge ทั้งภาษีเนี่ยมันจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสองบาทน้ำ refill สามสิบเก้าบาทบวกบวกเฉลี่ยต่อท่านเนี่ยอ่ะมันก็เลยตกที่สามเก้าแปดนั่นแหละฮะสองคนก็จะเป็นเจ็ดเก้าหกอันนี้คือราคาเดิมนะก่อนใช้สิทธิ์อะไรต่างๆนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยเต็มที่มันก็ลดได้สองร้อยใช่ไหมฮะลดมาแล้วเนี่ยมันก็จะคุ้มอยู่เพราะว่าจากคนละสามเก้าแปดเนี่ยมันก็ลดได้เต็มโควต้าเลยสองร้อยอย่างนี้นะถ้าวันนั้นคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรเลยก็จะลดไปเต็มๆเลยนะฮะนั่นแหละสรุปมื้อนี้ใครที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็จะเหลือแค่ประมาณสองร้อยก็มาลองดูได้มาลองดูได้สำหรับรสชาติอาหารก็ถือว่าดีฮะอร่อยมากตัวเนื้อเนี่ยทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยก็จะหมักซอสมาหลายแบบนะฮะแล้วก็มีซูชิให้เลือกทานแต่ก็ต้องดูนิดนึงเพราะว่าข้าวก็เยอะอยู่นะครับถ้าเกิดทานในราคาที่สูงกว่านี้ก็จะมีซาชิมิให้สั่งด้วยและท่านที่มาทานเนี่ยก็จะต้องเลือกว่ารับเป็นชาบูหรือว่าเป็นปิ้งย่างนะครับปิ้งย่างก็ถือว่าดูไม่เหมือนกับหลายๆร้านนะฮะร้านนี้เขาใช้เป็นฟอยล์ย่างก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบนะ ถ้าเทียบกับการย่างเป็นตะแกรง ใครที่มาลองแล้วก็มารีวิวบอกผมได้นะครับและสุดท้ายนี้ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้กด subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ Tin in Town นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ร้านต่อไปที่เราจะพาไปรีวิวกันอีกนะครับผมถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราอย่างไรก็สามารถสนับสนุนกันได้หรือติดต่องานได้ไว้เจอกันใหม่กับร้านถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งโปรที่เขาบอกว่าตกคนละร้อยสี่เก้านี่คือน่าจะไม่สั่งน้ำหรือเปล่า <laughs> ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะถ้าไม่ใช้เนี่ยไม่ใช้แล้วมีน้ำ refill จะเป็นสามเก้าแปดนั่นแหละตามที่ให้ดูแต่ก็ดีอยู่ทานได้สองชั่วโมงเป็นร้านที่สาขาเยอะอยู่นะครับบางคนอาจจะบ้านใกล้ๆแถวซีคอนศรีนครินทร์ก็ไปได้เหมือนกัน ไปแล้วเดินทางกลับกันดีกว่า